หลังที่ห้าก็นั่งคุณโอ้ย หลังที่ห้าครับ เนี่ยมึงอ่ะสองโตมีทีเด็ดคือเก่าครับโอ้สามครับผมเขาสามเขาสาม ตอนท้ายสวัสดีครับ มื้อนี้กะคือเก่าครับผมหลังจากที่ใส่เบ็ดปลามาคลิปนึงแล้วกะเปลี่ยนมาใส่เบ็ดกบครับมื้อนี้กะ มื้อนี้ได้ไม้ไหมครับผมไม้นี่บ่เคยมาใส่จักเทื่อครับ แล้วกะตุ้มกับตุ้มเอามาสิบหรือสิบเอ็ดลังเลยนะครับ สิบเอ็ดลังครับผม เอามาสิบเอ็ดลังครับแล้วกะเงี้ยก็จะเป็นเงี้ยปลาเค็งเป็นแล้วกะปลาเน่าครับ พอดี พอเพิ่นไปใส่ ด่างปลาซิวไว้เมื่อคืนนะครับเนี่ย ปลาซิวเน่าครับผมตากแดดไว้แต่เมื่อเช้านะครับบ่ นี่ก็เป็นปลาเค็งเป็นครับนี่ นี่ก็ตุ้มประมาณสิบลังสิบเอ็ดลังครับนี่ ไม้ก็ได้เป็นนี่ครับนี่ ปลาเขาเหี้ยครับเนี่ย นายจำได้นะครับเนาะเคยมาใส่เบ็ดปลาที่นึงแล้วครับนี่มองนี่แล้วครับนี่ โอ้ถือว่าเหมาะเลยครับเนี่ยน้ำน้ำน้ำมันเริ่มขอนแล้วครับว่ะไปลงไปใส่ซื้อพุ่นแล้วครับ ไปไปใส่น้ำกันครับผมเดี๋ยวใส่เบิ้งครับ หลังแรกก็จะอยู่นี่ครับเนี่ย ค่ำแล้วครับหกโมงกว่าแล้ว อันที่พยายามใส่เบ็ดอันนี้ใส่ปลาเค็งมาแล้วครับเนี่ย นี่ นี่นะครับนี่ เลยนี่เหมาะขนาดครับเนี่ยอยู่นะ ปลาเขาเหี้ยนะครับเนี่ย น้ำมันเริ่มขอดแล้วครับ ไปเลยนะ น้ำเต็มแล้วไม่ต้องใส่อย่างยากเลยครับนะ อุ้ยปลาเน่าครับเหม็นแห้งครับเนี่ย ปลาเน่าเขาไหมโอ้ ตายตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ ปลาซิวครับ ใส่ไปเลยครับนะ ใส่ไปเลยครับ ร้อนไปนะครับนะ นี่แหละประมาณนี้แหละครับเรียบร้อยแล้วหลังแรก ถ้าใส่เบิดก็คิดว่าที่ขามไปใส่ห่วยไปแล้วครับผมเพราะว่า เบิ้งเบิ้งเราย่างเบิ้งแล้วครับประมาณใส่ได้ประมาณจากหาหลังหกหลังเลยแหละครับถ้าใส่เบิดก็สิขามไปห่วยไปแล้วครับทางร้านของกูละ ก็สิประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวหายังมาปกกันนะครับ นะครับกบมันอยากไอครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ จังใดกะติดตามมือเศร้านะครับเนาะสิมาหรือว่ามันไม่รู้น้ำกันครับผม มือเศร้าเจอกันครับผมโอเคครับ ทองสำราญสอนสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม กับบรรยากาศหลังฝนตกครับผม ก็ได้เวลายามตุ่มมาแล้วครับผมใส่ทั้งหมดสิบเอ็ดหลังนะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับผม จักสิเข่าหรือว่าเข่าว่ากบครับ แต่ที่ผมสังเกตกับเบื้องจากที่เคยใส่มานะครับเนาะถ้าฝนตกนี่จักเป็นอย่างบุมันไม่ค่อยเข่าไหมครับ ตุ่มผมครับ บางทีตุ่มก็บางทีน้ำก็ท่วมตุ่มใช่ครับ เมื่อนี่ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ฝนตกครับจักมื่อนี่ที่เป็นยังไงใช่ครับเนี่ย แต่ถ้าถามว่าหมายหมอบ่ผมก็ว่าหมอเติบอยู่เลยครับเนี่ย เขาก็งามงามครับเขาตาครับ ตากับย้ายเห็ดอยู่นี่แหละครับเนี่ย พระอาทิตย์กำลังได้ขึ้นครับผม บรรยากาศสวยๆครับที่บ้านเฮาครับ นั่นหลังแรกก็อยู่ตอนหน้านี่แหละครับ มาลุ้นน้ำกันครับสิถึกหรือบ่ถึก เป็นป้าเขาเฮียครับผมเพื่อนบ่เฮ็ดครับเจ้าของบ้านเพื่อนนะครับนะเพื่อนบ่เฮ็ดครับ พอดีแดนกันอยู่นี่จนนะ เพื่อนบ่เฮ็ดครับผมปล่อยเป็น นั่นครับมันก็น้ำบ่ขาดจักเที่ยครับผม ก็ห้อยมีคนมาใส่เบ็ดกบอยู่ครับ นี่ หลังแรกก็อยู่นี่แหละครับเนี่ย ถือปูนะ โอ้บ่ถืออีดีครับ ปลา หลังแรกบ่ถือครับ หลังต่อไปครับ ให้เบิ่งแบบเรียวไทม์เลยครับผม หลังที่สองก็อยู่ตัวหนานะครับอยู่มุมนี่แหละครับเนี่ย นี่ไหมครับเนี่ยเหมาะขนาดเลยครับเนี่ย เป็นปลาเขาเหี้ยไหมครับ ตะกี้นี่น้ำหน่อยกว่านี้เลยครับเนี่ยตอนผมมาใส่นะครับเนี่ย ฝนตกครับน้ำเพิ่มขึ้นเลยครับเนี่ย จากหมอๆกลายเป็นจังไดบุครับเนี่ย <laughs> นี่ครับหลังที่สองอยู่มุมนี่แหละครับเนี่ย มีซีรีก็ครับ บ่น่าตกเลยจะฝนเลย หลังที่สามครับเนี่ย ตกแห้งใส่ได้อยู่ครับเมื่อคืนนี่ก็ได้แต่มันหักตกแป๊บเดียว ให้มันหักตกแห้งครับ น้ำเพิ่มขึ้นได้บักหลายเลยครับจากที่น้ำน้อยเดียวครับน้ำขอนๆอยู่เนี่ยครับเนี่ย มาลุ้นน้ำกันครับสิได้บ่ได้หลังที่สามครับ อยู่นี่แหละเนี่ย ใส่ไปมุมทั้งซ้ายมือนี่แหละครับเนี่ย เนี่ย จากน้ำมาเจาะน้ำขอนหน่อยเดี๋ยวเต็มหมดเลยครับโอ้โห เบิ่งดู บ่ถือครับผมหลังที่สามก็บ่ถือครับ นี่ไหมโอ้หลังที่สามก็ถือครับผมหลังที่สี่อะ หลังที่สี่เป็นไงครับนะ เหมาะขนาดเลยครับแต่อยู่เนี่ย น้ำมาเพิ่มมานี่ตีปัญหามัน ปวดแล้วพวกถ่วมตุ่มด้วยพอ โอ้ย หอยเต็มมากๆครับ อืมหลังที่สี่กับบ่ถือครับห่วย ตายแล้วมื้อนี้ไหมครับ สีฟ้าซะเด้อ หลังที่ห้าครับหลังที่ห้าอยู่บ่ครับ เหมาะอยู่แต่ฝนตกนี่แล้วลูกพี่เอ้ย หลังที่ห้า หลังที่ห้าก็นั่งคุณโอ้ย หลังที่ห้าครับ เนี่ยมึงอ่ะสองโตมีทีเด็ดคือเก่าครับโอ้สามครับของขอสามขอสาม แม่นบ่คือ สองหรือสามเดี๋ยวผมล่างดีนะครับ ผมเป็นตาหลายๆ โอ้ยขอสามครับ มีแต่บักยี่ๆเลยนะ โอ้ยสามสามสาม ถือว่ายังหมันอยู่ครับเนี่ย สามตัวครับผม โอ้ตัวหนึ่งทองขาวอยู่นะครับเนี่ยนะนอนอยู่นะครับเนี่ยสองตัวเต้นอยู่ครับเนี่ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผม มาแล้ว เนี่ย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  ทีเด็ดมาแล้วครับนี่ เข่าตัวเดียวเข่าลังเดียวสามตัว ลังที่ห้าแล้วลังที่หกญี่ปุ่นครับ ย่างลุยไปนี่ครับเนี่ย ลังที่หก ใส่ไปนี่เจ็ดลังครับใส่ไปให้เดียวเนี่ย เห็นว่าเหมาะใช่ไหมครับเนี่ย ปลาก็ยังเหลืออยู่ครับเนี่ยปลาเนี่ย ตะกี้ก็มาใส่อยู่นี่แหละครับปลาเขาเฮียนี่แหละ ตอนมาใส่ก็ยังมีบ่อนมีอย่างอยู่ครับเนี่ย หลังที่หกเขาอยู่นี่แล้วครับเนี่ย เอา ยังถือว่ามันอยู่ครับผม โอ้ย หลังนี้เป็นไงหลังเนี่ย ฟ้าวครับ หลังที่เจ็ดอยู่มุมพุ่นครับ หลังที่เจ็ดอะ เอา เขาหลังเดียวสามตัวก็โอเคครับ นี่แหละหลังที่เจ็ดอยู่นี่แหละครับเนี่ย เสียดายแต่มัน ท่วมตุ่มหมดแล้วครับน้ำเนี่ย จากที่เกินๆไหมครับเนี่ย โอ้ยหลังที่เจ็ด ปาดเน่นครับเน่นแน่ครับ อู้ยหลังที่เจ็ดบักเถางี้ครับ โอ้เหลืองเหืออยู่ครับเห็นบ่ อืมนี่แหละ บุหลับบุหลับบุหลับโอ้ยบักเถางี้แล้วครับ โอ้ยถือว่ามันครับผมปลาเขาเฮียเนี่ยเอาได้สี่ตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ สี่ตัวคุ้มสี่ตัวคุ้มคุณ หลังที่แปดหลังที่เก้าอยู่ข้างสระย้ายครับผมเดี๋ยวผมไอ้ย่างไปพุ่นครับโอเคครับผม นี่แหละครับ หลังที่แปดเขาอยู่ดีแล้วครับเนี่ยข้างสระนี่แหละครับเนี่ย ปลาเขาหน่อยๆนี่แหละครับเนี่ย ย้ายเราบอกว่ากบตัวลงดีที่สุดท่านว่าอยู่นี่ละ ตัวลงดีที่ถือว่าเท่านั้นแล้วฝนตกอะเดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่ น้ำท่วมเบิดเลยครับโอ้ย กูละปลาฟูบ่ถือเลยครับเมืองทรงละ บ่ถือครับบ่ถืออีหลี โอ้แต่ฝนบ่ตกนี่ผมว่านี่โอเคกว่านี้อยู่เลยครับ ฝนตกเรากินปลากินอย่างมันหายเบิดครับผม แต่ที่ผมสังเกตนะครับ นี่แหละครับเนี่ย หลังที่เก้าแล้วครับ ทรงเงียบแท้ เงียบอีหลีครับบ่ถือดอกเมืองทงละ นั่น บ่ถืออีหลีครับหลังที่เก้าเขา โอ้ยที่บ่ได้แค่สองหลังนี่เลยครับเมืองทงอะ ถ่วมเบิดจากน้ำขอนๆครับอยู่นี่ก็น้ำขอนเลยนะโอ้จอดเดี๋ยว ตกมาไปเดี๋ยวน้ำเต็มเลยครับเนี่ยเอาไปหลังที่สิบหลังที่สิบเอ็ดเขาครับ เป็นใส่เบ็ดปลาขนาดเลยครับเนี่ยน้าเราครับน้าว่าตาครับ เดี๋ยวจะมีจะคลิปอยู่แล้วครับมาใส่ครับผมน้ำขุ่นดีเครื่องนะครับเนี่ย เขาแล้วก็งามครับ นี่นะหลังที่เก้าอยู่นี่แล้วครับเนี่ยน้ำขอนเอาจ้ออยู่นี่ครับ แต่บรูตอนนี้คือน้ำเขาเต็มแล้วบางทรง <laughs> ตอนมาใส่น้ำขอนเอาเจาะอยู่มุมเนี่ยครับ เต็มพี่ดีเดินนะบางทรง ถ่วมตุ่มแล้วบางทรงครับนะ ตอนนั้นมาใส่น้ำถ่วมอยู่นะครับโอ้น้ำขอนอยู่นะครับเนี่ย เต็มตุ่มเลยครับนะมาวัดเนี่ย โอ้ย คือที่ประมาณนะครับบางทรงแล้ว นั่นเบิดนะของดู ประมาณนี้เลยครับ โอ้ย ฝนเนาะฝนฝนเนาะฝนบ่ถึกเลยครับ เอ้านี่แหละหลังสุดท้ายอยู่นี่แหละครับเนี่ย ถ้าถามว่าหลังไหนเหมาะที่สุดที่ใส่มือนี่ก็ผมว่าหลังนี้แหละครับเนี่ย มันเป็นน้ำขอนแล้วเป็นพ้นเลยครับเนี่ยขอนแล้วเจาะ แล้วเป็นพ้นครับ โอ้ยแต่ฝนตกไม้ตีเนี่ยเต็มไปหมดแล้วครับน้ำอ่ะ แต่ที่คนขอนอยู่มุมเนี่ยน้อยเดียวเนี่ย แล้วเป็นน้ำขุ่นๆมันนะโอ้ยเนี่ยมองเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้เป็นน้ำขุ่นๆเหมาะน้อยเดียวเลยครับเนี่ย ตุ่มใส่ไปนะครับเนี่ย แล้วนี่แหละผมว่าเหมาะที่สุดแล้วครับเนี่ย ฝนที่ฝนไม่น่าตกเลย จะเฮากับลูกพี่มาไหม โอ้ย กบเฒ่าตัวนึงครับ กบเฒ่านี้ครับโอ้ย กบเฒ่านี้กบเฒ่านี้ตัว หลังสุดท้ายครับ <laughs> โอ้ย เอาเอาไปครับผมไปสรุปผลงานของเขาครับผม ครับผมการสรุปผลงานของเขารอบนี้นะครับผมใช้ทั้งหมดสิบเอ็ดลังครับผม ฟาวแปดเข่าสามลังครับ ได้สามลังนี่โอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมเนี่ย ลังนี่ก็คุ้มแล้วครับเหลืองหุ้ยครับตัวเนี่ย กบนี้ผมไหมครับเนี่ย อันนี้เข่าสามนี่ก็โอ้ยคักกันครับว่ะ สามตัวนะครับมีตัวนี้ไหมครับมีตัวพร้อมงามไหม นี่ไหมว่ะ มีตัวพร้อมงามไหมครับเนี่ยสามตัวนี้ไหมครับ ถือโอเคเลยครับเนี่ยแล้วก็ กบน้อยตัวนึงครับตัวนี้ก็อาจจะปล่อยเด้อครับเนี่ย <laughs> มันยังตัวน้อยอยู่ครับเดี๋ยวให้มันยิงเขาแล้วมากินมันครับนี่ ก็ นี่แหละครับ ก็ถือว่าประมาณไปได้ครับผมทำมันขนาดที่เขาหกลังเจ็ดลังพอแล้วครับเพราะว่าใช้ตั้งสิบเอ็ดลังครับผม แต่ก็ยังดีที่ได้บอก บอกอบยีมาครับผมอ่ะไปเทใส่ถุงดีกว่าครับ โอ้ย นั่นนะ โอ้ยีดีวะ ทำพวกนี้ทอสองตัวที่ได้สองบางสองมือสามมือที่แล้วนะครับ นี่ที่เขาสามนี่ไม่ได้ตัวพร้อมงามครับเนี่ยโอ้ย อ๋อได้สี่ตัวนี่ถือว่าคุ้มเลยครับเนี่ย สี่ตัวนี่ก็ โอ้ต่ำก็หกเจ็ดขีดด้วยครับเผลอๆฮอดแปดฮอดเก้าขีดพูดแล้วครับเนี่ยสี่ตัวนะครับมีตัวนี้ครับ ตัวน้อยๆนี่ปล่อยมันครับนี่ ตัวน้อยพอครับ ปล่อยไปไหนอยู่ของนี่แหละค่อยมากินทีหลังครับ ไป <laughs> กบนี่ตัวงามครับ สี่ตัว โอเคเลยครับผม ครับจังใดกะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่รับชมรับฟังวิดีโอกับฝากครับผมตอนสลายสอนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดใจไว้ให้นะครับผมที่เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ